ปอเปี๊ยะไม่ได้อยู่ในชุดนะคะอาม่าสั่งมานอกชุดเดี๋ยวอาม่าจะกินละอาม่าชอบจิ้มด้วยค่ะ กรอบอร่อยวุ้นเส้นหมูเห็ดค่ะ สะใจ สั่งไปหลายชุดมากแล้วค่ะหมดไปสามชุดแล้วค่ะหมูเบคอนเซตใหญ่อะ L เลยค่ะ
เราจัด L อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ L อย่างเดียวเลยค่ะ ดูน้ำนะคะเข้มข้นมากเลยค่ะ นี่กำลังสั่งต่อนะคะ ยังไม่อิ่ม สติ๊ก คุ้มมากเลยนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่น้ำนี่ refill นี่นอกประเด็นนะคะต้องเพิ่มนะคะเดี๋ยวอาม่าขอเวลากินต่อนะคะ เซตใหม่มาแล้วค่ะมาอีกแล้ว
อะไรมาชอบกินอะไรครับมา
Chicken stick ค่ะ